เป็นไงวันวันนี้สุดท้ายละ
วันนี้ อี พี สุดท้ายที่เป็นวันนี้ อี พี สุดท้ายของเพียงเธอแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าใจหายนิดๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันคืนนี้เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนส่งท้ายเพียงเธอค่ะ
ใช่ค่ะมาร่วมส่งตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันนะคะ
อืม อืม
อี พี สุดท้ายแล้วเพียงเธอค่ะ
มันจะเข้มข้นหรือมันจะได้ขนาดไหน
คือออมว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสรุปแบบมากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ขัดแย้งกันหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยออมว่ามันค่อยๆคลายปมมากกว่าอาจจะไม่ได้คือต้องเรียกว่าช
อ่า
อื
ิลๆหรือก็ค่อยๆแก้ไปด้วยกัน
ม
อืมอ่ะหลิงหลิง
ค่ะ
spoil นิดนึงเป็นยังไงประมาณไหนประมาณไหน
ก็มันก็จะเป็นเอ่อหลังจากที่เราบริจาคไตให้เขาเนาะก็จะไม่ได้เจอกันแล้ว มันก็จะมันมันเกิดการกลับมาเจอกันครั้งแรก แล้วก็มีปัญหาที่พ่อ ยังไม่ได้แก้ไขว่าสรุปเราจะอยู่กันยังไงต่อ
อืม
ใช่ค่ะ ก็จะมีคืนนี้มาเฉลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอย่างพอเรื่องนี้จบมันใจหายนะเพราะว่า
ใจหาย
กว่าจะเจอเออ
ใจหายเมื่อกี้พี่หลิงพูดแล้วพี่หลิงจะร้องไห้คือเหมือน
ใจตอนเมื่อกี้พูดว่าสุดท็อปพูดว่าสุดท้ายปูแบบใจหายแบบ
อืม
ข้างในแบบว่ามีความรู้สึกเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
เออ
เราเราคิดย้อนกลับไปอ่ะมันมันเหมือนแบบเราเราเพิ่งถ่ายกันเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อต้นปีเออ
อืม
ใช่มันเพิ่งแบบ มันเพิ่งแบบแป๊บเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันก็ออนแล้วมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เราเราไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันจะเป็นยังไงเนอะไหมคะแบบเราจะเป็นยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใจหาย
อืม
เออ
อย่างพอจบเรื่องนี้แต่ละคนได้ skill ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลายอย่างนะแบบภูมิต้านทานในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบอด <laughs> ให้เราแบบอดทนอดทนในทุกๆเรื่องที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่า
เออ เออ อ่า
อยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ในภาคของออมโตขึ้นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนเรื่องก่อนหน้านี้เราเรียนเพราะเรื่องนี้มันจบแล้วหมายถึงเราเรียนจบแล้วปริญญาค่อยถ่ายเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ต่างกันเหมือน
อืม
เออ
กันเหมือนกันเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่แหม่มกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดตารางงานอยู่ดี
เออ
อืม
ตารางเรียนจริงๆตอนนี้ก็เรียนโทอยู่นะก็ก็แบบก็
มีเวลาเหรอ
ก็มีหนูหนูทำตามส่งงานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
เออ มันโตขึ้นยังไงในความหมายของ ออม
โตขึ้นยังไงอ่ะ
กินกาแฟละ
กินกาแฟแล้ว
เอาทำไมต้อง
ตอนแรกปกติจะต้องฝากพี่หลิง
ทำไมอ่ะ
เออ
สั่งเพราะแม่ไม่ให้กินกาแฟ
คือปกติน้องจะต้องแอบกินแอบกินในที่นี้คือน้องอ่ะคือเหมือนแม่ไม่อยากให้กินกาแฟ
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่อยากให้ติดกาแฟ
ใช่แล้ว
อ่า
อ่า
แล้วเวลาน้องง่วงอ่ะก็จะแอบกระซิบ
อืม
อ่า
พี่ให้สั่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อ่า
เรื่องเนี้ย น้องสามารถถือกาแฟเข้ากองได้แล้ว
ใช่
อ่า
อ่า
อันนี้เราเล่น
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
หมายถึงว่าเรื่อง
ทำไมทำไมทำไม
ได้กิน
อันนั้นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
จริงแต่ว่ามัน
อ่ะเป็นยัง
อัน
อ่ะทำไม
ไงเป็นยังไง
นี้ก็เรื่อง
แม่ถึงไม่อยากให้กินเพราะว่า
ไม่อยากให้ติดกาแฟไงคือเขามองว่าแบบเฮ้ยถ้าเราติดกาแฟนมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มแคลอรี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่า
อ่า
อ่า
ประเด็นเราโชคดีว่าเราติดกาแฟดำ
อเมริกาโน่เหรอเนี่ย
อเมริกาโน่
อ๋อ
เออ
ใช่คือชอบกินกาแฟมากตอนเนี้ย
อ่า
อันนี้
แต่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 ออมค่อนข้างที่จะถ้าแบตลงเราจะตอนเย็นๆนะแล้วถ้ากินตอนเย็นกลางคืนก็ไม่นอนเลยดิ
หนูไม่ได้กินตอนเย็นหนูกินตอนเช้าจริงๆชอบ
อ๋อ
ให้มันให้มันตื่น
กินกาแฟมากใช่คือแบบตั้งแต่แม่อนุญาตให้รับประทานกาแฟแล้วก็คืออุ้ยชอบกินกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะอย่างนี้
เออมัน happy ไหมครับว่ากินกาแฟทุกเช้า
เออ
happy เนาะพี่ติดกาแฟไหมหนูบอกเลยมันอร่อย
เออ
เออ
มีประเด็นนี้ได้ยังไง
อ่ะอย่างหลิงว่าเขาติดกาแฟเราต้องซื้อไงให้น้อง
หนูก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ฮะ
ซื้อ
อ่ะต้องเสิร์ฟทุกวันนะ
เออต้องรู้ใจไหมว่ามันต้องแบบไหนคั่วอ่อนคั่วเข้มหรือยังไง
เธอรู้ว่าเขากินกาแฟอะไร
ก็กาแฟดำไม่กินกาแฟนม
เออ
ใช่
คั่วอะไรคั่วอะไร
น้อง น้องดูไม่กินคือคือพี่อยากกินคั่วอ่อนแต่ว่าน้องดูกินคั่วกลาง
เอ
เออ
ใช
อืม่
อ
ไอะอย่างเมื่อก่อนเราแอบ ซื้อให้เขาเป็นยังไง
แอบสั่งแอบใช่แอบ
เออ แอบจะกิน
ไม่หมายถึงว่าสมมติหลิงเอ่มซื้อมากินน้องก็อาจจะแบบอ่ะขอกินด้วยนะหรือว่าเวลาอยู่ในกองอ่ะหลิงก็จะสั่งกองว่าแบบเออ
ขอจีบเหรออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
อ่า
ขอกาแฟแก้วหนึ่งหน่อย
ให้หลิง
ให้หลิงขอกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่หลิงมาวางไว้โต๊ะออม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
อ่า
น้องกิน
เออ
แล้วหลิงไม่รู้เหรอแม่เขารู้ว่าเราแอบให้ลูกเขากิน
แม่ก็น่าจะไม่รู้นะ
เหรอแม่ก็
ตอนนี้รู้แล้ว
เหรอ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
ตอนเนี้ยรู้แล้ว
ตอนนี้แต่ตอนนี้รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วไงไม่
ใช
อ่าแล้วตอนนั้นเรา
เป็นไร
่
เออ
กินยังไงออมแอบกินอย่างเงี้ย
ก็บอกของพี่หลิงแล้วพอแม่รับตาแม่ปุ๊บก็ สูบกาแฟใช่กระดกกระดกแบบไว
กระดกเหรอ เออ อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างหลิงพอจบเรื่องนี้ไปมันเป็นยังไง
เจ็บ ที่ที่โตขึ้นมีแค่เรื่องเดียว
อ่ะกลับมาละกลับเรื่องละ
ใช่ ไม่
เดี๋ยวค่อยมาถามว่าใครแต่ละคนโต
เดี๋ยวกลับมาอ่ะกลับมา
โอเค
ยังไง
ก่อนอ่ะ
โอเคมาหลิงก่อน
อาหลิง
อ่ะอ่ะกลับ
ก็ได้
เป็นยังไงบ้างพอจบเรื่องนี้มันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ไปเรื่องละเออ
มันเปลี่ยนแปลงยังไงหรอจริงๆมันก็เป็นเอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่มอบประสบการณ์แบบ action ให้หลิง
เออเออ
ใช่เอ่มก็รู้สึกว่า เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ที่มันต้องใช้ ทั้งแรงใจทั้งแรงกายลงไป
ได้
อืมอืมอืม
ใช่ อืมการทำงานก็เหมือนเดิมค่ะก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อืม อืม
ใช่
อืมแล้วถ้าเรื่องหน้าบูอีกเราไหวไหม
อืม
ไหวสิก็
อืม
เพราะว่าเรามี skill นี้แล้ว
ยังไหว
อืม
ใช่เหมือนเราก็ฝึกร่างกายมาเรื่อยๆเพื่อที่จะ
อืม
อืม
เผื่อมีงานอะไรเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
อืม
อ่ะอาหลิงรีวิวออมเป็นยังไงบ้างน้องโตขึ้นไงนอกจากกาแฟ
นอกจากกาแฟเหรอ
แต่นี้พี่หลิงพูดหมดเลยนะ <laughs> โตขึ้นนะ
เออน้องก็ดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าเออที่ผ่านมาน้องก็ดูเอม เขาเรียกว่าอะไรอะรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ได้ดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อืม
จากแต่ก่อนเวลาแบบเวลาเวลาเห็นคอมเมนต์น่ะ
อ่าอ่า
เออน้องอาจจะแบบ เอ่อมี sensitive บ้างแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเริ่มเริ่มรับได้แล้วเริ่มแบบเหมือนเข้าใจทำความเข้าใจกับ
เข้าใจเออเออ
อืม
อารมณ์ความความเข้าใจกับ เอ่อ อะไรต่างๆ
ที่เข้ามาอ่ะ
ที่เข้ามา
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ
มันต้องปลอบยังไงมันต้องมีปลอบอะไร
คือปกติอ่ะไม่คือปกติเวลาหนูเจอแบบ สมมตินะสมมติคอมเมนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแบบ เราเราเราจะไม่รู้จะไปบอกใครเพราะถ้าบอกคุณแม่ก็จะ
เครียดไปกันใหญ่
แม่ก็จะกลัวเครียดใช่ไหมเราก็เลือกที่จะมาเล่าให้พี่หลิงฟังคนแรก
อ่า
เวลามีดราม่าอะไรก็แล้วแต่พี่หลิงจะรู้คนแรกแล้วก็
อืม
เออคนพบว่าเขาเขาให้ความสบายใจตรงนั้นกับเราเยอะมากว่าเฮ้ยมันมันจะเป็นไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบควบคุมความคิดคนอื่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อืม
เขาก็สอนให้เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้อะสิ่งที่อยู่เหนือการ
ควบคุม
ครอบคลุมของเรา
อืม
อ่าแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าข้างเราแต่แค่ให้คำปรึกษา
ให้เหตุผล
เข้าใจเขาให้เราเข้าใจว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
คือเราเหมือนต้องบอกเหตุผลว่ามันอะไรยังไง
อืมใช่เหมือนหลิงเป็นคนที่เหมือนยืนอยู่บนความเป็นจริง
อืม
มากกว่าการเข้าข้างใครสักคนหลิงจะเป็นคนรับฟังมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อะ
อ่า
ถ้าถึงถึงเวลาที่น้องออมต้องการคำแนะนำจริงๆถึงจะแบบเอออย่างนี้อย่างเนี้ยเหตุผลเป็นยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นมัน
อืม อืม
จริงรู้สึกกันที่เขาแบบเป็นคนแรกที่ต้องปรึกษา
แบบมือเขาก็
แต่น้องออมก็ปรึกษา
เอาไม่เห็น
ตลอด
<laughs> น้องออมก็ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหรือว่าทักมาปรึกษาตลอด
ตลอดจริงๆ
เออ
ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องเลยอ่ะ
อ้าวแล้วออมแยกยังไงหมายถึงว่า อารมณ์เรากับความที่แบบว่ามองมองเหนือปัญหา มันจัดสรรยังไงสำหรับออม
น้องออมก็มีระเบิดออกมาบ้างนะ
คือ
นิดนึงไม่หมายถึงว่าก็
นิดนึง
ระระเบิดไว้ก่อน
ระระเบิดระเบิดในที่นี้ไม่ได้เป็นในทางโมโหอาจจะแบบระเบิด
ระเบิดไว้ก่อน
อินอินอินไปกับมัน
ในทาง ไม่บางทีแบบระเบิดมันมีหลายทางอย่างเช่นแบบระเบิดอารมณ์แซดระเบิดอารมณ์โมโห
เออ
อ๋อ
มันมีหลาย
ไม่ได้ไม่
อ๋อ
มีหลายมุม
ได้ระเบิดแบบรุนแรงอย่างนั้นนะไม่ใช่
ใช่ใช่มันบางครั้งเราก็โทรไปแบบหลิงมันดีลยังไงวะอะไร
ใช่
อ๋
อย่างเงี้ยใช
มันก็เออมัน
อ
่
ก็แล้วแต่ใช่แต่ว่าคือหลังจากนั้นน้องก็มันสามารถคิดคิดได้แหละ
ใช่เราเราเราก็โตขึ้นหมายถึงแบบเราก็เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเราก็แบบอ่ะ
เออ อ่า
วิธีการอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มัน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 เป็นยังไงอะไรเงี้ยต่อให้ในวินาทีนั้นเราไม่มั่นใจแค่ไหนหรือว่าตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการที่เราต้องรวบรวมความมั่นใจกลับมา
อืม เออ
อ่า
ต่อให้เราจะเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ประมาณห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจัดสรรมันเอง
ใช่
อืม
จัดสรรความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อืมแล้ววันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไงบ้างเยอะไหม
ภูมิคุ้มกันเอาเป็นเรื่องๆไปดีกว่า
อ๋อยืนเป็นเรื่องๆเหรอ
อ่ะ
อ๋อแล้วแต่เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องๆแล้วแต่เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ
แล้วแต่เรื่อง
เออ
ค่อยๆแก้กันไปเนาะค่อยๆแก้กันไป
แต่แค่ว่าโอเคขึ้นจากเมื่อก่อนโอเคขึ้นเยอะ
อะไรนะ โอเคขึ้นโอเคขึ้น
อื มอ่ะเป็นไงบ้างพอเรื่องนี้จบหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วลิงออมจะยังไง
อืมจบแล้ว
แล้วยังไงต่อ
ต่อ
แล้วยังไงต่อ
ไป
เออถามพี่ได้ถามขึ้นไหม
ก็ได้คิดดูอยู่
เอาอีกนะเอาอีกแล้วนะไม่เกี่ยวนะคนเดียวนะ
<laughs>
ยังไงต่อหลายคนรู้สึกว่าอืม
เออหลายคนแบบว่าแล้วยังไงต่อไปคู่เรา
ก็ต้องก็ต้องติดตามแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ก็จะมีอ่าแฟนคอนที่จะเร็วนี้ที่เรายังแบบ
เออ อ่า
work กันต่อแบบซ้อมซ้อมอยู่ใช่
เออ
ค่ะ
แต่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจาก
อืม
fan con อ่ะมีอะไรอีกไหม
อืม
แต่ก็ยังเจอเราตามอีเวนท์ที่แบบว่าที่ที่เขาให้เราไปได้
อืม โอ้โห
เขาเรียก
ให้
น่าสงสาร
ว่าอะไร
เราไปได้น่าสงสารจังเลยลูก
ลูก น่าสงสารเลย ไอะอย่าง fan con เตรียมมันความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ครั้งนี้
คะ
เตรียมยังไงบ้างคู่เรา
มันแบบ มันใหญ่มากเลยอ่ะ
เออใช่
มันแบบหมื่นกว่าที่นั่ง Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ Her to Hers เฮ้ย
ครับ
Her and her
Her and Hers first fan con หลิงออมนะคะ
Her and hers
มันมันมันเป็นอะไรที่เหนือการคาดหมายเรามากๆ
อ่า
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ แสดงใน Impact
อืมอืม
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรา มาอยู่จุดนี้ได้ทำให้เรามาอยู่จุดนี้โดยที่เราเป็นตัวเองได้ โดยที่เราแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันทำให้แบบมันทำให้เราแบบเออมีมีกำลังใจในการทำงาน
อืม
เออเลิศเออ
เหล่านี้มากขึ้น
เออ
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
เออ
แล้วก็ไปเรียนด้วย
เออแต่ละคน
ซ้อมทั้งซ้อมทั้งเรียนทั้งแบบว่าทั้งวันเลย
อืมกังวลอะไรไหมเพราะว่ามองไปคนหมื่นคนนั่งดู
นี่ไง ช่วงนี้พี่ๆไม่เคยไม่ค่อยเจอพวกเราใช่ไหมล่ะ
ไหน
ใช่ไงก็เลยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยแอบอยู่ในห้อง
รอบกี่เดือนเนี่ยเพิ่งมาคู่กันเนี่ยเออ
เขาบอกว่าอะไรหรือว่าเขาบอกว่าเนี่ยหลิงออมหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วงนี
เนี่ยแอบอยู่ในห้องอะไร ก็นี่ไงเต้รียมแฟนคอนอยู่
เอ
เออ
ค่ะ
อ spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ละคน
แค่หลิงเต้นก็ตื่นเต้นแล้ว
พี่เชื่อพี่มั่นใจ
เรื่อง
เห็นไหมเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าอยากเห็นหลิงเต้นมากเนี่ย
เออแล้วมันมีใช่ไหม
เออครั้งนี้มีแน่
มันมี เสียงสั่นเลย
<laughs> ทำไมอ่ะมันมันมัน
เราพูดให้ความมั่นใจว่าเออเห็นหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
หมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
อืม
เราอาจจะมอบประสบการณ์แบบว่า comedy หรือว่ามอบประสบการณ์แบบประทับใจก็ได้แล้วแต่นัด
เออ เออ
moment นั้นไม่มีใครเดาได้
เรียกว่าเห็นแล้วอึ้งแน่
แต่เห็น ต้องเรียกว่าใครที่อยู่ที่นั่น happy แน่นอนค่ะ
เออ
เออ
แล้วเรา happy ไหม
ใช่ เรา
อ่ะ
happy
อ่ะเอา
อ่ะออมล่ะเราจะเห็นอะไรออม
ค่ะ
ก็เห็นมีมีมีออมเต้นออมร้องแล้วก็มี guest พิเศษพิเศษเยอะแยะเลยเป็นแบบ ละอะไรนะที่เจได้ใช้อ่ะ guest เราอะ
very famous
very famous
ค่ะ
อ่ะ
เออก็เชื่อว่าทุกคนสามารถร้องเพลงตามพวกเราได้แน่นอนทุกเพลง
เอ
อืม
อืม
ออ่ะสุดท้ายเราฝากปีหน้าได้เจอหลิงออมอีกแน่นอน
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่แค่ถามเออหนูก็ตอบเออ
อ่า
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว
แต่นั่นเป็นประโยคบอกเล่านะ
อ่ะพี่มั่นใจว่าหนูตอบได้
ปีหน้า ฮะ
เริ่มค่ะอ่ะต่อได้เลยค่ะ
เออ
ฮะก็ นั่นแหละอะไร ตามที่พี่เขาพูดเลยค่ะ
เออเออ
เราเจอกันนะคะ
เออออมมีจะเสริมไหม
เจอกันนะคะปีหน้าในฐานะอะไรไม่รู้
เออแต่ยังเป็นในฐานะหลิงออมอยู่
เออก็ก็เจอกันตามงานก็ค่อยแถลงนะกัน
ใช่เจอกันตามงานก็ถามได้
ถามไถ่ได้ถ้าคิดถึง
เออ เอออ่ะอินเสิร์ต
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอันนี้เสร็จเสร็จ
ค่ะ เออตรง